เวียร์ ศุกลวัฒน์และหวานใจ ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่น โดยมีคนในวงการบันเทิงรวมถึงญาติผู้ใหญ่มาเป็นสักขีพยานรักให้กับทั้งสองคนกันอย่างคับคั่ง แน่นอนว่าบรรยากาศภายในงานวิวาห์ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข มีความสุขมากๆนะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.